ฮะ
นี่
โอ้มันนั่งไง มันนั่ง
คุณใส่
แน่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  มาถึงกับเปิดเตือนแล้ว
ของบ่คือของบ่คือของบ่คือ
บัวเอาแขนให้น้องเอาแขนมา
What?
บุยเอาแขนมาให้น้องแล้ว
ฮ่า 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 เต้นไหน
เอาให้อายไปหนูอย่าเหยียบ
เฮ้ย เฮ้ย
เรียกแบบนี้
อืม
เอ็ดน้อง
หยอกดีนะ
ไปไป
ตาย
ไป ไป
สุกออก
ไป
สุกออก สุกออก
เฮ็ดน้องเฮ็ดน้อง
ถีบพร้อมถีบพร้อม
อย่าไปเตะหาไม้
ไอ้ก็มูดมูด
จะพอดูติดวัดกันดอก
นั่งนั่น
น้องนอนเองเด้เนาะมันฮ้อน มันฮ้อน
นั่น
บอสไปอาบน้ำก่อน หนูไปอาบน้ำก่อน
ไปอาบน้
เปื่อนหมดแล้วน่ะ อย่าไปเด้อพี่หลอกเด้อ
แก่เกิน
เฮ้ยพี่หลอก
เย้
เออ
เออ
ตีเมืองลูกแน่ปากจะของ
อืม แล้วได้ยินเสียงมีแล้ว ออกยางแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะหัวหลอกนะ ถ้าเล่นเนาะ เอาแห้ง
ของขึ้นเลย
บุยเป็นบ่าลูก โอ้ก็ดังเป็นแผล
มานี่มานี่มานี่ บัวนี่บัว เนี่ยบ่มาอีก
มันตื่นเลยนะ ปาก
เก่า
หอยเวลากินเบาก็เบาอยู่
เขาตื่นอยู่เขาตื่นอยู่
ยังไม่ได้เคยมาเล่น
ชิ
เออจระเข้
เอาจับเอาเบิ้ง
จระเข้เคยเห็นจระเข้ไหม
ไปละ
เอ้า
เบรกเบรก
บัว
มานี่
ดื้อแห้งลงกับหัวเก่ง เอาสิแลนตามอ้อหลังเกงแดงนี่น่ะ
จับน้อง
โอ้ยเฮียแต่ดังไง
หางไงดังเขาดู
มาจกตากับเฮียดังเขาเนี่ย
งงง
ตัวอะไรนี่ ตัวอะไร ตัวอะไร
โอ้ให้หนังโอ้
ยืนเริ่มหนาขึ้น
ยืนแทบหนา
โอ้
โอ้ไม่กาดแท้
ตกใจตกใจ
ตกใจ
เปิดแล้วก็วิ่ง
รักหยุ่มเนาะ
เราเปิดแล้วก็ไป
แล้วก็ไป
เปิดแล้วก็ไป
อ่า
ฮ่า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 หัวเราะมึง
ฮ่าฮ่า ว่าโคตรแสดงอ่ะ
แสดงอย่างเดียว ดาราหรือเนอะแสดงจริง
ฮัลโหล
ต้องอีบุยอีบุยเพิ่งมาหัวดี
ยิ้มหวานเร็ว
หัวเราะเลย
ยิ้มหวาน
หัวแปรปะ
เหยียบเลย
หมดแต่
จ้องนานแล้ว
ได้เอ๋
บัวบัวไม่ยอมนอนนะบัว
อีหลากินบ่ อีหลากินขนมบ่นี่
บัว
กินกันไหมขนมสับปะรด กินไหนบ่ปอ
กินได้ ไหนไปเล่นไหนบัวพาไปเล่นไหน
นี่เอาบ่นี่เอา เอาบ่นี่
เอาขนมไหม กินไหม
หรือสั่งกัน เอา
กินไหมคะกินไหม
แกเอาแล้ว
มึงน่าสงสัย ไม่เคยเห็น
โอปะต้องเลย
สงสัยแห้ง
โอเบรกโอแปรงฟันแล้ว
แยกปากนะ
เรื่องกินเรื่องใหญ่เลย
ยอด
กินไหมมัมมัม
บ่กิน
เอาแล้วเอาแล้ว
ไปแล้วเรื่องกินเรื่องใหญ่เรื่องกินเรื่องใหญ่มาก
มัมมัม นี่
มันงงอยู่ มันบ่ใส่
นี่ปอกินให้ดู
ไปใส่ โอ้เป็นอย่างโอ้
ผมงง
หน้าหมาเหี่ยวแล้ว ตัดอีกนะสิง แน่พี่
อันยังไม่อีก
เอาของเล่นแม่เลยเนาะ
อันนี้ก็ ช่างหลืออีหลี อาบน้ำเลยพะลูกอาบน้ำ
อาบน้ำมา ไอ้บัว ไอ้บัว อบ อบ บ่หันสงสัยอยู่
เรื่องมันเรื่องไอ้ปัง
อืม ส่งภาพมาเล่นดูหนึ่งสิ
เฮ็ดนา
ก็มันดื้อเนาะ จะเอ๋
แย่
เอ๋
จะเอ๋กันจะเอ๋ ฮะ ฮะ
บัวมาดิบัว
ฮะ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 
มันดีวะ
บุย
อืมเอาให้น้องเล่นให้น้องเล่น
อะไรเนี่ย
อืม
ไอ้น้องเล่นน้ำ
อืม อืม อืม
นี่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 เออนี่นี่
อะไรจะอยู่นี้เด้อให้น้องเล่นน้ำเด้อ
อ่า นี่เออ
ไอ้น้อง
อ่าน้อง
นี่ใคร
เย่
ใส่มึงได้ตอนน้องมึง
อย่าเอาใส่
ใส่ก่อนใส่ก่อน ใส่ก่อน
โอ้ยได้
เฮ้ย
พี่ก็ใส่ดีๆวะ
เอาเอาเอา
เอาแล้วผิดกันแล้ว
ให้น้องใส่เองให้น้องใส่เอง
เอาละ นี่นี่นี่
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
โอ๊ย
อืม
ก็จามดีแท้
ฮะ
นี่
โอ้มันหนังไง มันหนัง
หนู
แน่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 
เอ้ย
มือเขานี่เร็วเลยดิ
มันรักยิกเด้อ
เป็นปุนเนอเป็นปุนเป็นปุน
อย่าเฮ็ดอาย
เป็นปุน เป็นปุนหาย
โอ้ปริบ่ธรรมดาเด้
เป็นปุนเลยบ่
รถไฟ
อาเตียหมาก็
รถไฟ
จ้ะ
อาเตียก็หมอ
ไหนเล่นกับพี่บัว
ปุนปุน
อาเตียหมอก็
นี่รถไฟ
ปุนปุนบ่
นี่ไง
ขึ้นรถห้องเลยบ่
นี่ นี่เจ๊อมน
มันเห็นพอมันบอกว่ามันช่วยพอ
ไทมน เจ๊ไทมน
แต่ตอนแรกมัน
ใส่มนอะไร
งงอยู่ว่าถ้าต้องขึ้นนอน
ไม่รู้ใส่มนคืออะไร
ก็ให้อุ้มมาต้องมาขึ้นรถหลังคา
มน
ใส่บอลเนาะบอลหาย
นี่
จ้า บุยบุยบุยหนีบมือว้าวว้าว
แน่แน่
มาอาบน้ำก่อน
<laughs> มือเร็วเลย
โอเคจีไอ
จ้ะ
หาบอลแล้ว
มึงกางเกงหนีบด่างนะ
คนดีแล้ว
ด่างหนีบกางเกง
กางเกงเข้าวิน
หืมไปแล้ว
นี่เล่นกับฟาง
หนูให้ยังลูก
มานี่มานี่มานี่
ร้านได้ยินเสียง
กำลังหาของ
มันเอาคนของมาเล่นน้ำหนองอยู่
อืมคนของไม่น้อง
ลบลูกล้ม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 ย่างเอาย่างเอาลูกย่างเอา ย่างเอาลูกหนูอันนี้ปากแตกได้ลูก
มามา
เจ๊เจ๊
อยู่
ใส่บอลมีบอลหรอก
นี่นี่
นี่เอียง
ใคร
นี่
ไข่
นี่ชูเมน
ฮะ
ชูเมน
เซเว่น
อ๋อชีวิต
อะไร
นี่นี่ นั่ง นั่งนั่ง เออไปไป
ไปพาน้องขี่แน่
ไป ไป
บัว
ประกาศที่แก
โอ้โหจริงไหม
บุยมันนี่ปากแตกเด้ แตกแล้วได้ลูก
เออ
อ่าน
นั่น
พอเลยไม่เอา
หัวเราะแกเกิน
เพราะยังมาขาดคำอยู่เหรอ
เจ็บมือเนี่ย บุยบุยบ่เอาบุย
อบงง อบงงแล้ว
รถคันนี้ปากแตกแล้วเธอเหรอบ่เอาบ่เอา
บอก
ขี่เลย
ไปเร็วเลย
เดี๋ยวไปหาหมอนะจะบอกให้
บัวมานั่งนี่
อืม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 
อืมอืมอืม